มาพบกันในแนวทางฮานอยปกตินะครับผมประจำวันอังคารที่ 27 นะครับสำหรับฮานอยปกติที่รันไปนะครับพี่น้องเดินดีมากครับ 7 8 9 รอบแล้วพี่น้องนะครับเมื่อวานมาพี่น้อง 8778 อีกแล้วนะครับ 8778 ก็มาบ่อยจริงครับ 1 2 3 4 5 6 7 ขอผมไล่ดูแป๊บนึงรันแป๊บนึง พี่น้อง 1 2 3 4 5 6 7 8 ครับ 7 รอบ 8 เด้งเพราะบางครั้งมาบนล่างใครเล่นพี่น้องอยู่ต้องลองดูต่อนะผมรันต่อครับผมชอบวันนี้ผมชอบ2ครับนะฮานอยปกติผมชอบ2ครับ เลือกเล่นที่เดินนะครับ3ฮานอยมีฮานอย VIP เดินดีเขาหน่อยนะ1 2 3 2 8 2ไม่ใช่เดินดีเขาหน่อยเดินดีเขาเลย มา2รอบแล้วฮานอยปกติฮานอยพิเศษยังทะโลอยู่ครับ1 2 3 2 8 2 3 4 3 8 9 8มัด8เข้าไปครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับสำหรับฮานอยปกติครับ ขอถ้าพี่น้องเดินต่อก็ขอเป็น1 2 3 2 3 4ได้กันนะครับ